ซีน1 take 1วิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 Action สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้ฮะท่านผู้ชม สวัสดีนะครับ ช่วงดึกๆกันด้วย <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะท่านใดหลับหรือยังครับ บางท่านก็ตื่นมารับชมตอนเช้าก็สวัสดียามเช้าด้วยนะฮะก็ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มกว่าๆ <laughs> ก็ได้อัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะได้พูดคุยกันนะครับ ยามเหงานะฮะพี่ๆท่านใดเหงาก็สามารถมารับชมคลิปของพวกเราได้นะครับ โอเคนะฮะวันนี้นะครับหรือว่าคืนนี้ดี <laughs> ผมจะมาวิเคราะห์นะฮะลาวโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะท่านใดได้ติดตามงวดที่แล้วกันบ้างครับ แต่ก่อนเริ่มรับชมนะพี่ๆท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะ สลากกินแบ่งเรานะครับ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะครับ ส่วนลดเยอะเลย @359SBOBET นะจ๊ะตามนี้เลยนะครับ มาครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะฮะก็ที่สำคัญนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งลาวเท่านั้นนะครับ ออกอะไรฮะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับ ออก3 6 7 1 3สลากกินแบ่งลาวนะฮะก็ออกทุกวันจันทร์นะจะเขียนอย่างนี้นะครับ วันจันทร์ กับวัน พฤหัสนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เขียนผิด <laughs> พฤหัสบดีนะฮะนี่นะครับจะออกทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนะครับงวดที่ผ่านมาออก367เข้า76นะฮะ ให้7เม็ดเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็ลาวไม่ได้คุยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ เข้ามา5 6งวด7งวดติดแล้วนะครับ ก็การวิเคราะห์เนี่ย มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ในมุมมองในการวิเคราะห์นะฮะก็สามารถรับชมเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับ โอเคนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาดูนะครับก็ ออกอะไรนะฮะ3 6 7นะครับ13ให้7นะครับมา76นะ เรามาดูนะครับว่า วันที่01นะฮะ06นะหรือว่ามิถุนายนนะครับ2563โค้ง สุดท้าย ลาวนะ หรือว่าท่านใดชอบการวิเคราะห์ของคุณเอกก็ไปติดตามได้ที่ช่องคนบ้าหวยนะฮะ รวยแน่นอนนะครับมีช่องเดียวนะ นี่นะฮะ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับก็รอดูไปอาจจะมีช่องใหม่ของคุณเอกก็ได้นะฮะ <laughs> เพราะช่องนี้คือเป็นช่องเก่าของผมนะก็ให้คุณเอกเขาไปดูแลนะฮะโอเคนะครับเรามาดูนะครับงวดนี้นะฮะจากการวิเคราะห์ก็ได้8นะครับท่านผู้ชม8 7 8 5 8 9 9 0 9 1ก็บอกเขียนผิดนะฮะแต่ก็ถูกต้อง 97 นะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวกันนะฮะ82 86ชุด3ตัวนะฮะ487นะครับ485 489นี่นะครับหลักร้อยให้4นะฮะให้8นะ อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับในการวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมอย่างที่บอกครับช่องผมก็จะมีพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับก็พี่ๆท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะใส่แมสนะครับแล้วก็ไปไหนล้างมือบ่อยๆนะครับบางท่านก็อยากจะให้ผมมาเขียนเลยนะฮะ มาเขียนแล้วต้องการดูเลขนะครับมันไม่ใช่แนวทางในการที่ผมจะวิเคราะห์เลขให้ท่านผู้ชมนะครับเราก็พูดคุยกันนะครับท่านใดที่บอกว่าผมพูดมากพูดเกินไปนะฮะก็สามารถรับชมช่องอื่นได้เลยนะครับช่องผมเราก็จะพูดคุยกันไปอย่างนี้นะครับสารทุกข์สุขดิบนะจ๊ะ <laughs> ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนอนหลับฝันดีนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ